ดำก็ไม่หนักหัวใครถึงบ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็
คราวหลังก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ เวลาซ้อมก็ตั้งใจด้วย เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
โจ
ฮะ
เดี๋ยวตามไปหาผมด้วยนะ
ครับ ให้มึงไป ช่วยโจด้วย ช่วยโจด้วย
จัดหนักจัดเต็มเลยนะวันเนี้ย
จัดไป แล้วแกดื่มเยอะขนาดเนี้ย ไม่กลัวเสียงแหบเสียงแห้งบ้างเหรอ
จะไปกลัวทำไม ไร้สาระ เสียงสวยๆอย่างฉันเนี่ยนะ ไม่มีอะไรมาทำให้เสียได้หรอก
แล้วซิงเกิลใหม่ออกเมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ช่างมันเถอะ ยังไงมันก็ต้องดังระเบิดระเบ้ออยู่แล้ว ฮัลโหล พี่โจ เดี๋ยวเย็นนี้มาหายี่หวาที่บ้านด้วยนะ พามะลิมาด้วยล่ะ
เราไม่ยอม ทุกวันนี้เราจ่ายค่าเช่าโหดกันอยู่แล้ว คนหน้าเลือดอย่างเฮีย
พี่ถ้าทางเรื่องจะบานปลายอ่ะเท่าแก่ก็ไม่ยอมเลยอ่ะ
เอา ในเมื่อเองไม่ยอม
จริงๆน่าใจเย็นๆนะไอ้เรื่องพวกนี้ มันพบกันครึ่งทางก็ได้
พวกลือนี่มันก่อความวุ่นวายนะเรียกตำรวจจับดีไหมเนี่ยฮะ
ก็เอาสิวะจะได้ฟ้องตำรวจว่าเฮียขี้โกง
อ๋อแน่นั่นใช่ไหมอยากจะลองดีใช่ป่ะ ถ้าลือไม่พอใจค่าเช่าลือก็ออกไปเลยออกไปกันให้หมดไป
เอาเฮียครับเฮีย ขอโทษครับคือ เฮียใจเย็นกันได้ไหมครับ ผมว่าไอ้เรื่องแบบนี้นี่เราเจอกันครึ่งทางก็ได้นะครับเฮีย
แล้วลือเป็นใครมาสั่งอะไรวะฮะ
อ๋อคือผมไม่ได้สั่งครับเฮียคือผมแค่ลองมาเสนอแนะทางออกครับเผื่อว่าเฮียจะเอาไปคิดดูเฮียคิดดูนะครับว่าไอ้คนขับรถตุ๊กๆเนี่ยมันก็หายากนะครับเฮีย
เหรอโอ้โหนี่คิดจะมาขู่ว่ายังไงวะฮะ
คือผมไม่ได้ขู่ครับผมก็แค่กลัวเฮียจะไม่มีคนขับรถตุ๊กๆให้อะครับ
อ๋อเหรอโอ้โห แล้วถ้าอ้วบอกว่าไล่หรือออกตอนนี้หรือคิดว่าอ้วกลัวหรือไม่วะฮะ ไปออกไปดิ ไล่ออกเว้ย ไอ้เด้อ ไอ้มองอะไร ว่าไล่เพื่อนหรือออกแล้วเนี่ยหรือก็ต้องออกไปด้วยไปออกไปให้หมดไป
เอาเฮีย
เอา แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เป็นไง น้อยไหวไหม
ไหวสิคะเจ๊น้อยมันได้มันโออยู่แล้วล่ะค่ะ แต่คนที่จะไม่ไหวอะน่าจะเป็นซันนี่เองมากกว่าค่ะ
เป็นอะไรอะ
ซันนี่ ไม่ไหวแล้วค่ะเจ๊ซันนี่ขอตัวก่อนนะคะ
เจ๊พรคะ คือว่า ฉันมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
มีเรื่องอะไร
คือ มะลิไม่อยากให้เจ๊พรถูกหลอกอะค่ะ
ถูกหลอก ใครหลอกนี่จะพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ก็อี น้อยอะสิคะ เจ๊พรคงไม่รู้ใช่ไหมอะคะว่าตอนที่มันอยู่บ้านนอกพฤติกรรมมันเป็นยังไงบ้าง
แล้วไง
เจ๊รู้แบบนี้เรื่องจะดันมาอีกเหรอคะ
ฉันควรจะเชื่อปากเธอ หรือว่าเชื่อสายตาตัวเองดีล่ะ
อีกไม่นานหรอกค่ะคงจะมีคนออกมาแฉมันเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ เจ๊พรนั่นแหละค่ะจะต้องตามเช็ดตามเก็บมันไม่หวั่นไม่ไหว ถือว่า มะลิเคยเตือนก็แล้วกันนะคะ ไปนะคะ
มารไม่มี บารมีไม่เกิด
ตกงาน
ฉันกับพี่น้ำโมอ่ะตกงานพร้อมกันเลยอ่ะ
เอ้า
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะพี่
มันก็ไม่มีอะไรหรอก ไอ้เจ้าของอู่มันขึ้นค่าเช่าเพื่อจะกดดันคนขับ แล้วมันจะได้เอาต่างด้าวเข้ามาขับแทนแล้วได้จ่ายเงินค่าจ้างเป็นรายวันไง
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่จะทำไงกันอ่ะ
คิดไม่ออกนะ
เอางี้ไหมเอาท่านน่ะ ไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันไหมล่ะเดี๋ยวจะได้บอกผู้จัดการให้
อาชีพอิสระของฉัน จบแล้วเหรอเนี่ยตุ๊กตุ๊ก
แล้วน้อย วันนี้เป็นไงบ้างอะได้ฝึกอะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้น้อยฝึกทุกอย่างเลยจ้ะตั้งแต่ร้องเพลงเต้นการเดินการยืนการนั่งแล้วก็การพูดจาด้วยนะ
โอ้โห ฝึกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ยังไม่หมดนะเขาบอกว่าต้องฝึกการแต่งหน้าทำผมด้วยอุ้ยอย่างกับนางงามเนี่ย
อย่างกับนางงามแหมพูดไปยังกับว่าเคยประกวดนางงามอย่างนั้นน่ะ
หน้าของฉันน่ะเหรอจะไปเคยไม่เคยจ้ะแต่เคยได้ยินเขาพูดมา
โอ้ จำเข้ามา
แล้ว ยังมีใครรังแกน้อยอยู่อีกเปล่า
ไม่มีจ้ะ ก็เจ๊พรก็ใจดีกับฉันมากเลยจ้ะ แล้วก็พี่ซันนี่เองก็คอยดูแลน้อยตลอดเลย
ดีแล้ว
แล้ว คนที่ชื่อ คัมพีร์นั่นล่ะ
คุณคัมพีร์ อ๋อ คุณคัมพีร์ก็ใจดีมากจ้ะ ก็คอยแนะนำน้อยตลอดเลยจ้ะ ไม่ถือเนื้อถือตัวด้วยนะ
ก็ดีแล้วล่ะ ไม่มีคนรังแกน้อย พี่ก็ได้ไม่ต้องเป็นห่วงไง
เดี๋ยวนะ พี่นโมจะหยุดเป็นห่วงน้อยไม่ได้นะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ น้อยอ่ะจะเป็นห่วงคอยรัดคอพี่ตลอดเลย
โอ้ยเอาให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ เอาให้เหมือนโลกนี้มีกันอยู่แค่2คนเลย แล้วฉันกับเขียวเนี่ยมองว่าเป็นอากาศธาตุไปหรือว่า สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสไง
เฮ้ยไม่เป็นแลคโตบาซิลัสอะไรบ้าเหรอ
กินต่อ
ข้าวจะกินไหมข้าว
ว่าไงนะ
มะลิไม่อยากจะพูดหรอกนะคะ แต่นางน้อยมันตั้งใจซบคุณคัมพีร์แบบไม่เกรงใจสายตาใครเลยค่ะ
แต่มันเป็น
กอด ขนาดพี่โจล้มลงไปก้นกระแทกพื้นดังมากเลยนะคะ แต่นางน้อยก็ทำตัวอ่อนละทวยซบลงตรงอกคุณคัมพีร์ แถมคุณคัมพีร์ยังโอบมันด้วยนะคะ ไม่มีใครสนใจจะช่วยพี่โจสักนิดเลยค่ะ
จริงเหรอพี่โจ
จริงครับ พี่โจเห็นเต็มสองตาเลยครับ ทำแบบนี้เลยครับ
ฟินเวอร์นี่นางน้อยมันตั้งใจจะจับพีจริงๆสินะ คิดไว้ไม่มีผิดเลย
ว่าแต่ แผนการต่อไปคุณยี่หวาอยากจะให้มะลิทำอะไรเหรอคะ
ก็แค่ทำให้ทุกคนเข้าใจมันว่า มันตั้งใจจะอ่อยพียังไงล่ะ คิดจะใช้ผู้ชายเป็นสะพาน แบบเนี้ย ถ้าเจ๊พรรู้เข้า จะได้เลิกสนับสนุนมันสักทียังไงล่ะ
นั่นมือถือน้อยนี่ พี่มาเรียกไปทำอะไร
อ้าว นี่มือถือแกเหรอ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย
เอาคืนมาเลยนะ พี่มะลิเอาคืนมา
เดี๋ยว
เอาคืนมา
อะไรกันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็มะลิเห็นมือถือมันหล่นอยู่ที่พื้นมะลิก็เลยจะหยิบไปวางบนโต๊ะให้อะ
จะวางอยู่บนโต๊ะได้ยังไง ก็น้อยเก็บของน้อยไว้ดีๆพี่มะลิคิดจะทำอะไร
ฉันจะทำอะไร นี่แกคิดว่าฉันจะขโมยมือถือห่วยๆของแกเหรอนางน้อย
นี่พอได้ละ
แต่มันเป็นอุบัติเหตุนะคะคุณคัมภีร์มะลิไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ผมบอกให้พอ แยกย้ายไปซ้อมได้แล้ว
ไปสิ ยืนนิ่งให้ตำลึงเลยมานี่หล่อน
ไปแล้วเนี่ย
ขอมือถือน้อยคืนด้วยค่ะ โทรศัพท์พี่นโมอ่ะน้อยคืนนะจ๊ะ
คนที่ชื่อคัมภีร์อะพี่คือใครอ่ะเห็นน้อยพูดถึงบ่อยเหลือเกินอ่ะ
อาจไม่เห็น เส้นชัยนั้น อาจเป็นฝันที่ยังเลือนลางอยู่บนทาง ที่ยังไม่เจอจุดหมาย แต่ฉันรู้เส้นทางนี้ จะมีเธอข้างเคียงเรื่อยไป จะเมื่อไร รู้ว่าเราไม่ปล่อยมือกัน